ว้าวมาแล้วครับ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบ มือเดียวป้ายแดงและที่สำคัญคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดที่ศูนย์ Honda นะครับล่าสุดตรงนี้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม คนต่อไปก็จะเข้าศูนย์ต่อตามระยะนะครับตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีกำลังอัดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ daytime running light สปอตไลท์คู่หน้ามาโครเมียมติดที่กันชนด้านหน้ามาให้นะครับแล้วตัวหน้ากระจังที่สำคัญเขาทำสีดำนะครับเงาแบบนี้มาค่อนข้างที่จะลงตัวกับตัวรถนะครับถ้าเกิดใครสนใจ Honda Civic FC ตัวนี้ผมว่าสวยมากๆนะครับตัวนี้ล้อแม็กนะก็มาขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับยาง สองหนึ่งห้าห้าห้า นะครับล้อแม็กของเขาเป็นลายสีเทาแบบนี้นะครับซึ่งบ่งบอกว่าเป็นตัว อี แอล นะครับกระจกตัวนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับมี keyless เปิดประตูข้างหลังมีกล้องหลังมาให้นะครับรุ่นตัดโครเมียมด้านหลังมาตัว แอล อี ของเขานะครับสปอยเลอร์หลังมาให้ค่อนข้างที่จะแต่งแล้วก็ลงตัวเลยนะครับไฟท้ายของเขาเป็นตัว C แบบนี้สองข้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับตัว อี แอล นะครับออกแบบภายในมาค่อนข้างแตกต่างกับตัว E นะครับถ้าตัว E ก็เป็นภายในสีดำนะครับหน้าจอของเขาก็จะไม่มีนะครับวันนี้ก็มีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับตัว อี แอล นะครับแล้วบวกกับได้เบาะเป็นสีครีมนะครับแล้วก็ตัดด้วยผ้าสีดำแบบนี้มาให้ทำให้ดูมีมิติเบาะไฟฟ้าเป็นหกทิศทางส่วนฟังก์ชันข้างประตูปรับกระจกไฟฟ้าได้นะครับมีเซ็นทรัลล็อกกระจก auto นะฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับมาให้นะครับแล้วส่วนด้านหลังไฟฟ้าแบบธรรมดานะครับ
มีระบบการลื่นไถล
พวงมาลัยตัวนี้เย็บหนังมาให้ถ้าจะเป็นตัว E ก็เป็นยูนิเทนนะครับฟังก์ชันด้านขวาของมือเนี่ยก็คือตัวนี้เป็น cruise control นะครับฟังก์ชันด้านซ้ายมือตัวนี้ก็ใช้เครื่องเสียงนะครับใช้ไว้ได้นะครับหน้าจอใช้ได้หลากหลายเลยนะครับที่สำคัญคือกล้อง LaneWatch มาให้นะสามารถกดตรงนี้นะครับจะดูภาพได้เลยนะครับด้านซ้ายมือเป็นกล้องหนึ่งร้อยแปดสิบองศามาหรืออีกวิธีนึงคือเราสามารถเปิดไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้กล้อง LaneWatch เขาก็จะโชว์นะทำให้เราขี่ที่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับตัวนี้แอร์ก็ยังเป็นแอร์ manual มาให้อยู่นะครับสามารถใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ก็สามารถใช้ ยู เอส บี Power สิบสอง โวลต์ได้ตรงนี้นะตรงนี้ก็สามารถชาร์จไฟ ยู เอส บี ได้หนึ่งช่องนะครับทางที่จะให้มาสะดวกเลยนะครับที่สำคัญตอนนี้มีเบรกโฮมาให้ด้วยสำหรับรถติดไฟแดงหรือรถติดมากก็ใช้เบรกโฮทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับคือตัวนี้ยังมีโหมด Eco มาให้ด้วยสำหรับขับขี่ประหยัดน้ำมันนะครับระบบความปลอดภัยตัวนี้มีแอร์แบ็กมาให้ถึงหกลูกนะครับ
ด้านหน้าสองลูก ด้านข้างสองลูก ด้านหลังสองลูก
เรามาดูฟังก์ชันเบาะแถวหลังกันนะว่ามีฟังก์ชันอะไรให้ใช้บ้างนะครับตัวนี้นะครับก็ดูนะครับตัวนี้ก็สามารถเอามาเท้าแขนได้แล้วก็มีที่วางแก้วให้สองช่องนะครับแล้วส่วนตรงนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับตัวนี้หมอนรองหัวนะครับสองข้างเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับก็มีถาดรองมาให้นะครับตัวนี้ก็จะมียางอะไหล่แล้วก็มีเครื่องมือมาให้ครบเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างก็พร้อมใช้นะอยู่ครบเลยนะครับจากป้ายแดงราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเกือบหนึ่งล้านบาทนะครับรถมือสองผมลดให้เลยวันนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงราวๆสี่แสนบาทถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับซื้อรถยนต์มือสองนะครับรับประกันไมล์แท้ให้รับประกันอุบัติเหตุเฉี่ยวชนให้นะครับรับประกันหลังการขายให้อีกสองปีนะเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องฟรีให้อีกสามปีนะถ้าใครมาซื้อคันนี้รับโปรโมชั่นแบบนี้ไปเลยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับใช้ผลรุ่งเรืองรถยนต์นะครับ